เฮ้ย เราหาบิ้วกันนี้ได้ไง
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
อิง เรียบร้อยยัง
เข้ามาได้เลย
วันนี้ทำคลิปอะไรอ่ะอุ้ย
วันนี้เดี๋ยวทำช่องฟันฟันไหม
อืม
เนาะ
เหรอ
ก็ มีแฟนๆจากต่างประเทศเนี่ยพวกแบบ มีตั้งแต่อเมริกา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม
เยอรมันปาปัวนิวกินีไนจีเรีย แอฟริกาใต้รัสเซีย <laughs> ไม่ห้ามหน่อยเหรอ
อ้าว
<laughs> เขาอยากดูช่องฟันฟันไงช่องที่เราทำ DIY อ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
อืม
ทำไมเป็นงั้นน่ะ เหนื่อยเหรอวันนี้
วันนี้ดูมึนๆอืม
เมื่อเช้ามีเคสเช้าเหรอ อืม เอ๊ะ ตัวหาวผิวกันนี้ได้ไง เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งหาว เราต้องสู้
อืม
เราต้องสู้ เฟิร์น
อืม
ลืมตามาคุยก่อนเดี๋ยวงานไม่เสร็จ ถ้างั้นให้งีบ เต็มที่เลยนะ
อืม
1 นาที <laughs> เต็มที่เลยให้งีบเลย10 นาทีฟุบตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟัง
อืม
กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมาเนี้ย มีเป็ดน้อยตัวหนึ่ง นั่ง
เฮ้ย อิงเรารู้สึกว่าภาพเราหน้าเราเอียงเอียงอะ
เออเฟิร์น เฟิร์นรู้อะไรใช่ไหม
อะไรหรอ
ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไร
เฮ้ย คือเฟิร์นโดนคุณไสยอ่ะ
คุณใส
ใช่
โดนได้ยังไงอะ
วันก่อนที่ไปห้างอ่ะ
อืม
เฟิร์นไปว่าเด็กอยู่คนนึงอ่ะ ว่าเขาแบบ หัวแหลมแปลกๆแล้วก็เสียงแหลมแปลกๆแล้วก็
อะไรแหลมแหลมอีกไหม ไม่วันไหน วันฮาโลวีนหรือเปล่า
ใช่เลย
เฮ้ย
31 ตุลา
จริงเหรอ
วันฮาโลวีนวันปล่อยผีของทุกปี
เดี๋ยวตอนนี้คือเราทำหน้าเราเป็นยังไงอะเราไม่รู้เรื่องเลย นี่คือโต๊ะเหรอ
คือ เฟิร์นคงไม่สามารถหันหน้าได้เองแล้วเพราะว่า ร่างกายเฟิร์นมันอยู่อีกด้านหนึ่งอะ อิงยังไม่อยากจะดูเลยเนี่ยตอนเนี้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เอางี้
มัน นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
มันเกิดจากว่าพ่อของเด็กคนนั้นได้ยิน มันก็เลยทำให้เฟิร์นอะต้องมาเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงรู้รู้ไหม
นับ ทำไม
เพราะว่าพ่อคนนั้นอะเขาพยายามหาวิธี ที่จะติดต่อเฟิร์นจนเขารู้ไงว่าเฟิร์นคือพี่เฟิร์น108 Life
ใครรู้วิธี
กูอยู่ช่องนี้ได้แล้วไหมเนี่ย
ใครรู้วิธีคอมเมนต์มาหน่อยดิ
วิธีเอาคืนเอาหัวคืนร่างเนี่ยนะ
เอาหัวคืนเนี่ยแหละ
เอาอย่างนี้นะ ถ้าจะอย่างนั้นต้องลองโทรหา
191ได้ไหมเนี่ย
191ไม่ได้
จสร้อยอะ
จสร้อยคงไม่ดีมั้ง
หรือต้องโทรหาอะไร call center เหรอ
ศูนย์นเรนทร
โหนนเรนทร
เขาน่าจะมีหัวคนอื่นเอามาสลับได้อ่ะ
ช่วยด้วย
อยากกลับไปไหม
อยาก
สภาพนี้เฟิร์นคงทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม คือเมื่อยหรือยังไง
แต่แปลกๆหูมันดับไปข้างหนึ่งอะ
อ๋อตอนนี้เหรอ กระดิกได้แล้วเหรอ
มันยกคอไม่ได้อะมัน
มันยกไม่ได้สิมันแล้วเฟิร์นกระดิกได้ยังไงอะตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีวิธีป่ะ
ทำยังไงอะ
ถ้างั้นเดี๋ยวลองดู เอางี้ หลับตานะแล้วสวด อมติเพอย่าเพิ่งหลับสิ
เอาเหรอ
มาติ
อิงสวดมาเลยเราเมื่อยคอ
อมติเทเทนะอปติเทเทเอนะอติเทเทนะอปติเทตืดตืดติเทเทนะอปติเทกลับคืนยังติเทอปติเทอปติเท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  เต้นอยู่หลังกล้องเนี่ย
อ้าว เฮ้ยกลับแล้วเหรอ
หมายถึงไงครับ
เนี่ย เมื่อกี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ย เนี่ยรออัดคลิปอยู่เนี่ยครับ แล้วเฟิร์นก็ฟุบหลับไปเมื่อกี้
อ้าว สรุปคือเมื่อกี้เราฝันเหรอ
ใช่อะดิ ถ้าหลับอย่างนี้ก็ฝันแน่นอนแหละ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นฝันอะไร
โอ้ย ฝันว่าคอขาดอ่ะ
ใครเขาพูดเล่นกันดึกดื่น เฮ้ย คอขาดเหรอ สยดสยองปะ
มันเมื่อยอ่ะ
เมื่อยเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ผงกตัวหลับอยู่อะ
ฝันก็แล้วไปค่อยชั่วไปถ่ายคลิปต่อดีกว่า
เฮ้ย ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไหนลองเล่าฝันสิ
ฝันว่าเราอะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่หัวอยู่ตรงนั้นอะ ฝันเหรอ
ฝัน นี่อีกยังยืนอยู่ตรงเนี้ยยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยแล้วเองก็หลอกว่าเออเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นเมื่อยอ่ะเฟิร์นเหนื่อย เฟิร์นก็เลยฟุบไปตรงเนี้ยเมื่อกี้ปวดคอก็เพราะว่าไอ้นี่แหละมั้งโดยปกติอ่ะเวลาคนฝันน่ะ
เหรอ
สมมุตินะ
อืม
ว่าถ้าฝันว่าปวดคอก็ต้องมีท่าไหนที่นอนแบบผิดปกติอ่ะ
เรื่องจริงหรือเปล่า
สัมผัสแบบว่าที่มันไม่ปกติอ่ะ
เรื่องจริงป่ะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ฝันว่าตะแคงนอนอย่างนี้เลยอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ผีหลอก
ไม่ใช่แล้ว
จริงป่ะเนี่ย
ไปอัดคลิปต่อดีกว่า
ไป น่ากลัว หายง่วงสักที วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย Papapha ส่งอะไรมาให้พี่เฟิร์น อะไรวะ Papapha ส่งอะไรมาให้อีกแล้ว
ระเบิดป่ะครับ
พาส่งอะไรมาให้พี่เฟิร์นนะ
หายง่วงแล้วเหรอ
หายง่วงแล้วเหมือนกัน ดีใจตื่นเต้นว่า Papapha ส่งอะไรมาให้
จะไปบอกใครใครเขาจะเชื่อ
ว่า
เฟิร์นฝันว่าเฟิร์นหัวหลุด
มันเหมือนจริงมากอะ ตกลงเมื่อกี้ฝันใช่ไหมเนี่ย
ฝันดิ
เหมือนจริงๆยังตกใจไม่หายเนี่ย นึกว่างี้แหละ
ถ้าหัวนะหัวก็ศูนย์
ถ้าหัวหลุด
ถ้าสมมุติว่าตัวเฟิร์นอยู่อีกด้านก็หนึ่งไม่ศูนย์หนึ่งก็10ลองวิ่งขึ้นลงดู
ไม่ได้แทงหวย
<laughs>
ไม่จะบอกว่าเลยปะ
อืม
เฮ้ย Papapha ส่งอะไรมาให้แดงๆ ดูหน่อย
ป้าแนนคืออะไรเอ่ย
ยางลบเหรอ
เฮ้ย ไหนฮะ
สกุชชี่
โอ้โหเฮ้ย
แตงโม
อ่า กุชชี่แตงโม
นี่ watermelon
เฮ้ยเป็นภาษาไทยด้วยเหรออ่ะชูหน่อยฮะชูหน่อยครับ
ใช่
โอ้
เห็นไหม
เห็น
เป็นภาษาไทยแต่มีคำอธิบายเป็นของร้านชวานะ
หมายถึง
Papapha เขาไปร่วม กับร้านชวาเป็นแบรนด์ชวาแต่เป็นของ
เอ้าเหรอ
Papapha
อ๋อ
ไฮโซมาก
โอ้
เฮ้ยมีกลิ่นแตงโมด้วย
ไหนขอดูแบบว่าภาพใกล้นิดนึงครับ
โอ้ พี่เฟิร์นชอบกินแตงโมมากเลยนะ slow ด้วยเห็นไหม
โลเหรอ โอ้โห slow แท้
super slow มาก
slow แท้
slow ไหม
ดูในกล้อง slow มากเลย
นี่มีเขียนร้านชวาด้วยนะเห็นไหมตรงเนี้ย
ไม่เห็นเลยครับ
นี่ตรงนี้เขียนร้านชวาเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเงาเงา
เป็นเงาเงา
ใครอยากเห็นไปซื้อได้ นี่
โอ้โห มีกลิ่นไหมฮะ
กลิ่นขี้มือปาปาภาน่ะ
กลิ่นอะไร <laughs>
นี่ ถ้าใครอยากได้นะเขามีขาย
อ่า
ร้านชวา
คือหมายถึงซื้อที่ร้านชวา
ใช่หรือไม่จะไปซื้อที่ของร้านปาปาภา
แล้ว
ของเขานั่นแหละก็ซื้อได้ โอ้
ลองเข้าไปถามพี่พาดูก่อน
ลองเข้าไปถามพี่พาดู
อืม
สโลมาก
อือหือ ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าพามี
ดีใจด้วยนะครับสกุชี่
สกุชชี่เป็นของตัวเอง
เย้
โอ้โหสโลว์มาก
ตอนแรกนึกว่า Papapha จะทำทุเรียนซะอีก
ๆ
โอ้
อื้อหือ
เห็นไหมสโลมาก
หือ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
หายง่วงเลยดิ
หายง่วงเลยนี่ไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายอื้อหือน่ากินจังเลย ก็หยำก็แหยม
起き上がれないよ。起き上がれないよ。わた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 起き上がれないよ。